โดนอีกแล้วครับ นู่น กัดอยู่ตรงนู้น จะส่งสายครับ ข้างใต้มีแต่ขยะครับ ลองส่งดูแล้วกันครับ กัดแล้วเนี่ย นี่ครับ สายออกแล้วครับเนี่ย วิ่งไปแล้วครับ สายวิ่งไปแล้ว อยู่ เนี่ยครับส่งไม่ได้ครับคลายแล้ว เฮ้ย นี่ไง อยู่ครับ ตัวแล้วครับ ถ้าบอลโทรมาพอดี มันมีตัวจริงๆครับ ไซส์สวยด้วย
เหรอ
เหรอครับ
ออกมายัง
ฮะ
ออกอยู่ไหนอะ ไวจริงๆเลยไม่รอเลยอะ
ผมตื่นตั้งแต่ตี 4ไง
โอ้โห เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อรุณสวัสดิ์นะครับนานานักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้ผมมิ้นท์สาระลัวร์นะครับ จะพามาเข้าหมาย เป็นหมาย นาน้ำท่วม ไม่เชิงสิครับ มันเป็นน้ำ ยังไงอะน้ำมันล้นเข้าจากคลองนะครับ เข้าไปที่นาที่เขาย่ำแล้วเขาย่ำเตรียมที่จะตีดินเพื่อที่จะ หว่านข้าวนะครับ แต่ทีนี้บังเอิญว่า ฝนมันตกนะครับ ตกแบบหนักมากนะครับ แล้วก็ น้ำดันจากคลองเข้าไปในนานะครับ สภาพหมายด้านหลังผมนะครับ พอมันเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีปลาเข้าไปด้วยครับ แล้วหมายอย่างเงี้ย ถ้ามันมีตัวนะครับ มันจะกัดค่อนข้างง่าย แต่เสียดายน้ำมันขุ่นไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่า น้ำไม่ขุ่นเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ตัวปลาเยอะเนี่ย มีสูงเลย ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมพาเข้าไปลองตีดูครับ มีตัวไม่มีตัวยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ตัวแล้วครับน้าบอลโทรมาพอดี มันมีตัวจริงๆครับ ไซส์สวยด้วย เดี๋ยวรับสายน้าบอลแป๊บหนึ่ง
เหรอ
ฮัลโหลครับ
ออกมายัง
ฮะ
ออกอยู่ไหนอะ ไวจริงๆเลยไม่รอเลยอะ
ผมตื่นตั้งแต่ตี 4ไง
โอ้โห เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่ครับนิวตันสีเขียว อยู่ในนี้ครับ ช้าไม่กัดนะครับเช้าๆต้องกอเร็วนิดนึง เดี๋ยวไปดูผลงานกันต่อครับวันนี้น่าจะบันเทิงครับ โดนอีกแล้วครับนู่น กัดอยู่ตรงนู้น อ๋อ มันมีกอหญ้านะครับที่เขาเหยียบ ให้มันจมเอาไว้นะครับ ไพทอนสีเขียวตัวเดิม นี่เข้าปากล่างครับตัวนี้ มีปลากำลังเริ่มกัดเลยครับตัวนี้6 โมงกว่าแล้วครับ ไป วันนี้คงจะมีผลงานให้ได้ดูกัน เยอะหน่อยนะครับ <laughs> ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า กว่าจะเจอหมายสวยๆนี้ผมก็ใช้เวลา โอ้โหเสาะหามาเมื่อวานนี้ทั้งวันนะครับหมดวันเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์หาหมาย นะครับเดี๋ยวตามไปดูต่อ นับบอล ได้ปลาแล้วไง ผมกัดโอ้โหกัดแล้วมันคุดครับพอมันคุดแล้วมัน สะบัดทิ้งเลย
ปลาอยู่ตรงนี้
กัดผมยับเลยตรงเนี้ยกัดยับจริงๆแต่วัดไม่ได้เอ้า
เมื่อวานอยู่ ข้างในกัดดีตรงนี้ไม่กัดเลย
ก็เนี่ยยังกัดผมเมื่อกี้เนี่ย ตรงนู้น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 ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย5-6 ทีเนี่ยกัดไม่โดนกัดโดนวัดหลุดเพราะมันคุดยากไง
มันขุดหญ้า เมื่อกี้ข้างในตีก็ พอเหยื่อลากมาปุ๊บขุดดินแม่งทั้งนั้นเนี่ย
โอ้โห กัดไกลมากครับผมก็คิดว่าตัวใหญ่ด้วยดูดิเอ้าโอ้โห ใหญ่กว่าดัมเบ็ดหน่อย มันกัดไกลแล้วดูดิมันมีตัวใหญ่ขึ้นกัดลูกปลาอยู่ผมก็ตีใส่อยู่นะครับเนี่ย เย็นแล้วนะครับ ตั้งแต่ตี 4นะครับผมตื่นมาถึงหมายประมาณ7 โมง ไม่ใช่ดิ ถึงหมายประมาณ ตี 5นะครับถึงหมายตี 5แล้วก็ ได้ปลาตัวสุดท้ายช่วงเช้าก็6 โมง 7 โมงประมาณนั้นนะครับจำเวลาไม่ได้แล้วต้องย้อนไปดูที่กล้อง นะครับ เนี่ย แล้วพอได้ปลาตัว ที่2นะครับช่วงนั้นน่ะ เนี่ยครับตัวที่3เพิ่งจะมาวันนี้ครับ โอ้โหน้าบอลก็ได้ไปตัวเดียวนะตอนเช้า โอ้ วันนี้ปลามันกัดดีครับไม่ใช่ว่าไม่กัดนะกัดดีแต่ว่า ผม บอกว่ามันกัด ดีแต่ว่าวัดยากเพราะว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรล่ะครับเป็นหญ้าเป็นผักบุ้งเป็น ตอข้าวครับที่เขาย่ำไว้แล้ว มันลอยขึ้นนะครับมันไม่ได้จมดินนะครับ เนี่ยครับ พอกัดแล้วมันคุดมั่งอะไรบ้างครับได้ตัวยาก ครับ ผมก็พยายามเต็มที่แล้ววันนี้ที่จะให้ได้คลิป นะครับ มาให้ดูกันแต่ว่า เนาะ <laughs> ได้ตัวแค่นี้เดี๋ยวปล่อยลงคลองไปแล้วกันนะครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
มาแล้วครับทุกคนวันนี้ ต้องมาแก้มือนะครับเมื่อวานนี้โม้ไว้ซะเยอะนะครับได้ปลา3ตัวนะครับ หมายมันแจ่มมากครับมันแจ่มมากแล้วปลากัดดีเลยแหละเพียงแค่ว่า ไอ้เจ้าพวกผักบุ้งที่เขาย่ำลงดินนะครับมันลอยขึ้นแล้วก็พวกกอข้าวอะไรเงี้ยมันลอยขึ้นมาทำให้ ปลามันเข้าไปซุกอยู่ตรงนั้นแล้วไอ้เจ้าพวกนี้มันเป็นอุปสรรคสำคัญในการวัดปลาครับพอวัดแล้วมันก็ชอบขุดลงไปทำให้เราเอาตัวมันขึ้นมายากมากนะครับจริงๆแล้วปลาไม่ใช่ว่าปลาไม่กัดนะปลามันกัดดีมากแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายฝีมือเรามากครับผมก็เลยต้องมาซ้ำครับปลา3ตัวไม่พอให้คนดูแน่นอนผมมาหาเพิ่มให้นะครับยังไงวันนี้ต้องมีปลาเพิ่มนะครับผม ไปดูกัน แต้มแรกช่วงเช้าครับ แต้มแรกเช้าวันที่2นะครับ อยู่คันนา อยู่ริมคันนาเลยนะครับ ไปครับสู้ๆวันนี้ ต้องมีผลงานให้มากกว่าเมื่อวานครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ อันนี้ตัวเบ็ดผมทำแบบดัดแปลงขึ้นมาเองนะครับใช้ตะกั่วฟิวพันพันพันนะครับผมอยากให้มันมากลางน้ำประมาณกลางน้ำปิ่มๆน้ำหน่อยแบบมาสักให้ลอยจากพื้นดินประมาณนี้นะเพราะน้ำมันประมาณนักแข้งนะครับแล้วก็มันจะมีบางจุดที่น้ำตื้นนะครับเราสามารถลุยให้มันลอยขึ้นมาได้กึ่งๆอยู่น้ำกลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้ลากมากับพื้นเต็มๆนะหรือบางจุดเราก็อาจจะลากได้ครับเพราะว่าปลาเนี่ยอยู่น้ำไม่กัดแล้วนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันจริงๆเนี่ยมันน่าจะกัดดีมากเลยซึ่งน้ำมันก็ไม่ถึงกับแย่นะครับสภาพน้ำแต่ก็ไม่ได้ดีมากครับลองใช้เหยื่อตัวแบบนี้นะเป็นนี้ผมใช้หมายอื่นมาได้ปลามาแล้วครับแต่นี้ผมก็จะมาลองกับหมายนี้ดูนะครับเป็นหมายในนาจะดูซิว่าปลามันกัดหรือเปล่าลองไปดูครับ กัดกัดกัด อุ้ยกัดแล้วคาย เฮ้ย ห่างข้าไปแล้ว ไม่มีแล้วด้วยครับ <laughs> จัดเต็มครับห่างด้วนไปแล้ว ผมมีสไลเดอร์อยู่ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นหนอนยางสไลเดอร์ครับ หนอนยางสไลเดอร์ครับ สี หางสีแดงนะครับส่วนตัวมันไม่น่าใช่สีดำนะครับมันเป็นสีเหมือนสีเขาเรียกสีโค้ก ป่ะ มั้งนะครับผมไม่รู้เขาเรียกสีอะไรแน่แต่ว่าเหมือนสีโคล่าแล้วก็หางแดงๆนะครับ อันนี้ผมเกี่ยวเอา หางปลายหางชี้ขึ้นอย่างนี้เพราะว่า ด้านนี้มันฉีกไปแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้มันฉีกไปแล้ว ผมก็เลย เกี่ยวอีกแถบหนึ่งนะครับใช้ให้มันคุ้มครับ กัดแล้วครับทุกคน กัดแล้วฟองแตกด้วย อุ้ย ตาย อุ้ย กัดแรงครับตัวนี้ไม่ตรงแล้วกันวัดฝนเลยโอ้ย พุ่งมากัดแบบน้ำลงหมดเลยครับ กัดแล้วมันก็คายเพราะว่าปลามันระแวงมากเดี๋ยวเรา ลุ้นเอาต่อ เอามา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  จะส่งสายครับ ข้างใต้มีแต่ขยะครับ อ่ะลองส่งดูแล้วกันครับกัดแล้วเนี่ย นะครับ สายออกแล้วครับเนี่ย วิ่งไปแล้วครับ สายวิ่งไปแล้ว อยู่ ดูสิ ตัวไม่ใหญ่ นี่ครับตัวแค่นี้ แล้วดูสิครับมันเป็นปลาเหมือน เนี่ยครับลักษณะแบบนี้ครับ ผมกลัวว่ามันจะโดนไฟฟ้าช็อตนะครับ เนี่ย ผมก็จะปล่อยมันอีกทีนะครับเดี๋ยวปล่อยลงคลองเลย ไปแล้วครับลงน้ำไปแล้ว ผมว่ามันอาจจะ ติดตรงตะกั่วนี่นะครับ มันอาจจะใหญ่เกิน ผมลองเป็นเท็กซัสเต็มๆเลยครับใช้ Texas rig เลยแล้วกันนะครับใช้ชุดตะกั่ว ต่อสายหน้านะครับตรงนี้อันนี้นะครับทุกคนเป็นการต่อ แบบ Texas rig นะครับก็ใช้ตะกั่ว หัวกระสุนนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดผูกปลายสายเลยนะครับ เราจะใช้หนอนยางสไลเดอร์เหมือนกันนะครับเกี่ยว แต่วิธีเกี่ยวอย่างเงี้ยเราจะเกี่ยวแบบเมื่อกี้ไม่ได้ละอันนี้วิธีก็คือเกี่ยว ตรงจุดนี้ ออกทางด้านนี้นะครับ แล้วก็วัดนิดนึงตรงจุดนี้นะครับ เกี่ยวกลางตัว ปึ๊บ มา คล้ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ ซ่อนตัวเบ็ดนิดนึง ได้แล้วครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าตกปลาไม่มีผิดไม่ถูกครับ แค่จินตนาการเราให้ปลามันกัด ครับไปดูกันเท็กซัสในนา ผิวน้ำยังไม่กัดเล่นหนอนยางซะเลย กัดอีกแล้ว นะครับฟองจะขึ้นอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่เรา จะส่งสายได้หรือเปล่าเนี่ยสำคัญตรงนี้ครับ เนี่ยครับส่งไม่ได้ครับคายแล้ว เฮ้ย นี่ไง อยู่ครับ ตัวแค่นี้ครับ เท็กซัสในนาครับ ต้องเท็กซัส ผิวน้ำมันไม่กัดจริงๆครับดูดิ เห็นไหมครับ แต่การที่จะเท็กซัสในนาเนี่ยเราก็ต้อง ค่อนข้างไวครับแล้วก็สังเกตแบบ มันจะหลอนๆหน่อยครับเวลาตะกั่วคูดมากับกอข้าวกอหญ้าครับ นะครับเราต้องแยกให้ออกให้ดีๆเลยว่าอันไหนปลากัดนะครับเพราะปลากัดฟองจะขึ้นไวมากเพราะว่าน้ำมันไม่ลึกครับน้ำมันแค่ครึ่งหน้าแข้งวันนี้ครับ แต่ผิวน้ำมันไม่กัดหนึ่งน้ำขุ่นนะครับสองข้างล่างมันเป็นโคลนหนา คือน้ำมันกินครึ่งหน้าแข้งแต่ว่าถ้าเกิดเหยียบลงไปเนี่ยก็เกือบเอวเพราะว่า มันมีโคลนครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย เท็กซัสเอาครับ แต่ตอนส่งสายเนี่ยเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะคายไหม ครับถ้าส่งไม่เนียนก็คาย โอเคครับผมปลาช่อนเท็กซัส rig ในนากับหนอนยางสไลเดอร์ เฮ้ยผมมีคลิปให้คนดูแล้วครับ จังหวะนี้ต้องกดติดตามแล้วครับยังไงก็อย่าลืมไลค์กับแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม